ไหนมีสกุชชี่โชว์สิ <laughs> สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่กิ๊บร้านชวา ค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่แรค่ะ แรจนแบบว่าน้องๆ เอ๊ะ มันมีสกุชชี่ตัวนี้อยู่ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสกุชชี่ตัวนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ค่ะ เป็นสกุชชี่ลูกบอลค่ะ ที่ทางร้านชวานะคะ ผลิตให้กับสายการบินหนึ่งค่ะ น้องๆอาจจะยังไม่เคยเห็นใช่ไหมคะว่ามีสกุชชี่ตัวนี้อยู่ด้วยเหรอคะ อันนี้ตัวอะไรคะลูก
กุชชี่
สกุชชี่โอ้
มันดี
บีบได้ด้วยใช่ไหม น่ารักไหมครับ
ไหน
มันน่ายักษ์เหรอ
พุงใหญ่ๆ
พุงใหญ่ๆ ปกป้องพุงใหญ่ๆไหมลูก
ไม่
ปกป้องพุงไม่ใหญ่ใช่ไหม ปกป้องสวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อพี่โปกค่ะ สกุชชี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นของสายการบินหนึ่งนะคะ ที่ทางร้านชวาค่ะ ผลิตให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสกุชชี่น้องลูกบอลตัวนี้นะคะ ด้านหน้าเขานะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ลูกบอลนะคะตัวสีแดงๆ แล้วก็มีน้องผู้หญิงนะคะ มีมือมีเท้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ตัวต้นแบบนะคะของสกุชชี่อะค่ะ พี่ก็เลยอยากให้น้องดูก่อนเนาะ อันนี้นะคะ ทางสายการบินเขาจะมาทำเป็นแจกเป็นของพรีเมียมใช่ไหมป๊าป๊า เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดูนะคะ ว่าสกุชชี่ตัวนี้จะนุ่มและ slow แค่ไหนค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่เก็บมาประมาณ 2 ปีแล้วเนาะ 2-3 ปีเนาะ เดี๋ยวเราจะมาบีบโชว์กันค่ะ โอ้ยเขาเนื้อยังดีมากเลยนะคะ โอ้ อันนี้ด้านหลังเขาค่ะ น่ารักไหมลูก
ไหนอะ
แล้วลูกเอาอะไรมาเล่นเนี่ยลูก ไปก่อน เอาไปก่อน ค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะประมาณฝ่ามือค่ะ บีบนิ่มน่ารักมากเลยค่ะ เป็นของพรีเมียมนะคะ ถ้าใครได้ของแจกหรือแบบนี้เอามาโชว์กันบ้างนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ พี่กิ๊บจะเปิดกุสกุชชี่ค่ะ ว่าสกุชชี่ของแรของพี่กิ๊บมีอะไรบ้าง แล้วก็แอบสกุชชี่ตัวพรีเมียมหรือแอบสกุชชี่ตัวต้นแบบอะไรไว้มั่งนะคะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้างั้นวันนี้พี่กิ๊บลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ